เอสเปรสโซ่เย็นหวาน50แก้วหนึ่ง หวาน25แก้วหนึ่ง สองรายการครับ 120ทั้งหมด120ครับ
ไม่มีขนมเลย
เอาไหม คุณนึกว่า
พามาดูไก่ นี่ไก่ ไก่ยักษ์ดูไก่ อุ้ยนี่ไง น้อง ต้องทำงานด้วย ก็จะประมาณนี้
และวันนี้เราก็มา นครนายก อีกรอบหนึ่งแต่มาแวะ ร้านคาเฟ่อเมซอนที่เพิ่งเปิดใหม่ อยู่ ตลาดต้นไม้ไก่คู่ และเผอิญว่ามีขายต้นไม้นี่ เขาเรียกว่าไม้ดัด ก็สวยดีเนาะ ต้นนี้เรียกว่าต้น มงกุฎคู่รัก อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งนี่ขอดู ขอเสนอนำเสนอ ต้นบัลลังก์เศรษฐีมันไม่ใช่เป็น ต้นอะไรนั่นหรอก มันก็คือ ต้นไม้ สวยงามสวยงาม ก็นี่ไม้ดัด ก็สวยดีนะ ส่วนไอ้ตัวโน้นทิ้งมันไว้ที่นี่แหละ ไปดีกว่า ไปเซอร์เวย์ดีกว่า ไป ดอกไม้ ต้นไม้สวยงามจริงเลย โซนนู้นยังไม่เปิดใส่ยังเช้าไป เข็มเหลืองชัชวาล สวยงาม อุ้ย มันรีบเดินไปเลย เมื่อกี้ก็กลัวทิ้ง คราวนี้ก็กลัวหายตามมาถึงแล้ว สวยไหม
โอ้โหนี่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ ไม่ตกใจอะไร
ต้นสดมั้ง ตั้งแต่ตัวยังเล็กๆอยู่หรือเปล่าไม่หรอกไม้ยืนต้น ไม้ลำต้น อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
สวยไหม
อยากได้อันเนี้ย
เท่าไหร่
200
ไหนบอกตรงไหน
นะ
บอกตรงไหนว่า200
นี่ป้ายเนี่ย200
อ๋อ
ได้200เอาแล้วอันนี้ต้นอะไรเนี่ยสีม่วง
นั่นน่ะสิต้นอะไรนะ ก็ไปหา ต้นอะไรเนี่ย
โอ้ย ต้นอะไร ฟุ้งฟิ้งเชีย
อะไร
ใช่น้องฟุ้งฟิ้งปะ อืม สวยอ่ะ
เนี่ยดูวิธีการเขาจัดสวน ดูกระถาง คือ
กระถางซ้อนกระถาง
กระถางกระถาง เพื่อจะได้ไม่ อันนี้เขา ขายนะเขาทำขายนะก็เป็นแบบนี้แหละมันจะได้สวยงาม ถ้าเกิดอยู่เองก็ต้องอีกแบบหนึ่ง
ดอก
สวยๆทั้งนั้นเลย
ปลูกยังไงให้มี ไปสุดลูกหูลูกตาเลยไม่ไหวเดินแล้วนะ
อืม
ไปลูกตาเลย
ถ้าเรามาซื้อที่นี่อะพี่นีจะว่าเราไหม
ไม่ว่าหรอก อย่าให้เขารู้
ฮะ เขาไม่รู้เลยใช่ไหม
ถ้าเขารู้ก็แสดงว่าเขาติดตามเรา
ฮะ
ถ้าเขารู้แสดงว่าเขาติดตามเรา ทาง YouTube
เอาล่ะแบ่งปันเศรษฐกิจ กระจายรายได้
กุหลาบเวียดนาม
นี่ไงนี่ไงเขาเรียกอะไรต้นที่แมวชอบกินปะ
ไม่รู้ไม่น่าใช่แหละไม่ใช่ต้น ไผ่
ไข่เงิน ใช่ไหมก็แมวชอบกินปะ
ไม่ไผ่ ไม่ไผ่
เราไม่ได้เลี้ยงแพนด้านะ
ทำได้เลย เฮ้ย น่าเกลียด Where you forget me not
อย่าลืมฉัน
อันนู้นหรือเปล่า forget me not
นะ
ที่สีม่วงๆอ่ะ forget me not หรือเปล่า
แต่เขาสักอยู่บนต้นแคลนะ
นั่นมันคิด เดียวหรือเปล่า โอเคแล้ว
แต่เขาปักไว้100
Forget me not ที่โรสแมรี่
โรสแมรี่ 50 บาทโอ้ยไม่ต้องไปเอาถึงเชียงใหม่แล้วเนี่ย
เออเอาแค่นี้ก็ได้แล้ว เอาไปก่อนเลยไหม50 บาท
ยังไม่ทำสเต็ก เย็นๆไม่ต้องรีบ
ว่าจะทำสเต็ก
ใช่
ก็เผื่อซื้อไปแล้วอยากกินสเต็กก็เด็ดเอาได้เลย
เด็ดเอาแล้วมาทอด
อยู่แค่50 บาท
50 บาท มีกุหลาบด้วยนะกุหลาบ
อุ้ยกุหลาบอยากได้กุหลาบอ่ะ
เสียงต่อต่อ
เนี่ย <laughs> สวยอ่ะอยากได้ทุกสีเลย ซื้อไปสัก 50 ต้น
ต้นเท่าไหร่
เดี๋ยวต้นละ100มั้ง
ใครจ่าย
ใช่ไง
กูอีกแล้ว
นี่อันนี้สวย คือต้นอะไร
มันก็เป็นสีสันของธรรมชาตินะมันก็สวยทุกอย่างแหละคุณครู
เออเออพวกเลงไว้หมดแล้ว เอออันนี้ซื้ออันนี้ซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ ต่อไปก็ไปเลงเลย โรสแมรี่ก็เอาไป
เอาทุกอย่างอะ
เนี่ย
ตังอะ ตังอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยอย่าเดินหนีเลยพูดเรื่องตังอะ เอา ดูมัน นี่ต้นนี้เลย
น้องชวนชม
ชวนชมนี่เลย เอามาดัด
หลากสี
ก็เอามาดัดนี่สวยงามมากเลยต้นเนี้ย
โอ้
นี่สวยๆนั่นแหละ
สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยต้นกุหลาบนี่สถานดวงใจมากเลย ไม่มีใครซื้อดอกกุหลาบให้ปลูกเองแม่งเลย
ไปแล้วไป น่าจะกันสั่น เดินอันนี้แบบ
Swear I will be better than I would. ไม่ทัน I thought that I was สีชมพูใช่ไหม We will be together, but I've never been so wrong. Tell me, was it worth it? My heavy heart is broken, but now you're telling me that yours have opened. อบต
ท่าทราย
Anyway, baby, it's too much. And I feel just like a foolish. I am now a stupid loser.
มาทำอะไรกัน
I'm low, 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 low. I'm low, low, low,
อ้าว มาทำอะไรเนี่ย นึกนาน
มาติดต่ออบต.
ติดต่ออบตเหรอ
ใช่เรื่องที่เรายื่นขออนุญาตขุดไว้
อ่า
ตอนนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ก็กำหนดไว้ก็ไม่เกิน45วันหลังจากที่เราได้ยื่น
อ่า
คราวนี้เขา
โอเคมารับใบอนุญาตนะ
ใช่
ไม่มีคน
หลังจากที่เรายื่นไปวันนั้นครบ45ไม่ใช่ไม่ครบ ไม่เกิน45วัน
อ่า
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรามาชำระเงิน
500 บาท
500 บาทค่าธรรมเนียมการขุดอาการถมดินนี่ เป็นแบบนี้ ซึ่ง เขาก็จะออกใบอนุญาต มาให้ว่าโอเคพื้นที่นู่นนี่ <coughs> ว่าขออนุญาตการขุดทำไมต้องขออนุญาต ก็กฎหมายการขุดที่ดินเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าเกิน 10,000 คิว จะต้องทำเรื่องอนุญาตขออนุญาตจากทางอบต.แต่ละพื้นที่ มิเช่นนั้น อาจจะโดนคดีได้ โทษจำคุก3 ปี และก็ปรับอีกเท่าไหร่ไม่รู้ปรับไม่เท่าไหร่หรอก หรือทั้งจำทั้งปรับตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเราเกิน 10,000 คิวซึ่งที่คำนวณไว้ก็ประมาณ เกือบ 15,000 หรือ 17,000 นี่แหละจำไม่ได้เราไว้ค่อยคำนวณใหม่ให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ เรียบร้อยคราวนี้ก็สบายใจ ส่วนเอกสาร ในการยื่นขุด แบบก็1สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดก็ การออกแบบพื้นที่ในการขุด ในการคำนวณ แล้วก็แบบคำร้อง มาเอาที่อบต.แล้วมายื่นที่อบต.ได้เลยไม่เกิน45วัน เขาก็จะต้องออก จดหมายฉบับนี้มาให้เรา ไปคราวนี้ ถ้าเกิดเกินสมมติว่าถ้าเกิดเกิน 10,000 คิว ทางอบต.ตรวจสอบแล้วนู่นนี่นั่น เขาจะต้องขอ ใบคำนวณจากสถาปนิกเอ้ยไม่ใช่ ใบคำนวณจากวิศวะ
วิศวะ วิศวกร
แล้วก็คำนวณแล้วแล้วก็ สัญญาว่าจ้าง คุมงาน
ใช่เหรอ
ใช่2อย่าง ไปเพื่อความชัวร์เดี๋ยวไปดูใน บันทึกหนังหมาอีกทีหนึ่ง
<laughs> จำไม่ได้
โอเคตอนนี้ ไปเราไปดูที่ นาของเราต่อ
โอเค ว่าขุดไปถึงไหนแล้ว
ว่าได้ขุดหรือยัง
ไปนาจ้า
อาทิตย์ต่อมา ก็ยังเหมือนเดิม ก็จากที่เห็นก็ยังไม่มาขุดนะวันนี้ก็ยังไม่มา แต่วันนี้จะโทรถามแล้วว่าจะมาเมื่อไหร่ ไปรับคิวงานที่ไหนก่อน
นี่
เดี๋ยวนี่กี่โมงละ จะ10 โมงละโอเคก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะโทรไป ถามเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวจะรอดูว่า เขา จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวให้คำตอบก่อน โอเค
สิ่งที่เขาต้องการ
โอเค
เดี๋ยวถามก่อน จะมากี่โมง ไม่ใช่ จะมาวันไหน
จะมาขุดกี่โมง
ลองดูสิ confirm ลอก2
ใส่ไม่ว่างกำลังขุดอยู่ ตะเงียว
รับฟังข้อความ
เฮ้ย
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว ฮัลโหล สวัสดี สรุปยังไง Firm อีกที firm อีกใกล้ๆอีกทีก็ได้ firm ผมอีกทีก็ได้ เนาะ อ่ะโอเคโอเคขอบคุณครับ ครับครับครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับ จันหน้าเขาติดงาน เคลียร์ที่เขานั่นน่ะที่เขาทำอยู่อ่ะยังไม่เสร็จ มันมีคลาดเคลื่อน ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้จะมาเร่งหรืออะไรพวกนั้นหรอก ก็เคลียร์ให้มันจบๆไปก็แค่ต้องการจะรู้ว่า จะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ก็ จันหน้า ขุดแน่ 1,000,000%เดี๋ยวจันหน้าเรามารอดูกัน ว่าจะได้ขุดไหมตื่นเต้น vlog นี้ จบ
โอเค
เจอกันอีกที วันจันทร์หน้า น่าจะเป็นวันที่ได้ขุดนะ <laughs> เขาบอก 1,000,000% โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยี่ห้อไม่รู้ กางเกงลี ลีคูเปอร์ ส่วนรองเท้า คร็อกค่ะ
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
ฮะ
เบื้องหลัง